สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จ๋าก็จะมาเล่าอาการที่จ๋าป่วย จ๋าป่วยเป็นโควิดนะคะ ตามที่จ๋าได้บอกไว้เนาะ เมื่อหลายวันก่อน ว่าจ๋าได้ติดโควิด จ๋าจะเริ่มเล่าเลยนะคะ เมื่อวันเสาร์ ลูกสาวเริ่มมีอาการตัวร้อน เป็นไข้ เราก็นึกว่าเขาเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นโควิดหรือว่าอะไรเลย ไม่ได้ซื้อที่ตรวจซื้ออะไรมาตรวจ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไข้สูงแค่ สามสิบเจ็ด องศา ก็เลยให้กินยาแก้ไข้ธรรมดาแล้วก็พักผ่อนแต่ว่าลูกสาวของจ๋านี่ปกติถึงเขาจะเป็นไข้ แต่เขาก็ยังเล่นยังเต้นยังเปิดเพลง เต้นตามเพลง แต่ตามที่เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์จ๋าก็ได้ไลฟ์สด ลูกสาวเขาก็จะมานั่งข้างๆ แล้วก็อ้อน แล้วก็อยากร่วมไลฟ์สดกับแม่ซึ่งมันแปลกมากเลยนะคะ จ๋าก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะ คิดว่าเด็กไม่สบาย ก็คงอยากจะอ้อน คงไม่ได้มีอะไร คิดว่าคงไม่เป็นหรอกโควิด แต่ว่าเพื่อนๆก็ได้สังเกตเนาะว่าจ๋าก็เริ่มมีอาการไอ เริ่มมีอาการไอแล้วก็ <coughs> ไอถี่ขึ้น ตอนวันเสาร์นะคะจ๋าก็ยังไม่ได้คิดว่า เออ คงจะติดหวัดติดไอจากลูกคงไม่ได้เป็นอะไรมากมาย พอวันอาทิตย์จ๋าก็เริ่มแบบปวดเนื้อปวดตัว ปวดเนื้อปวดตัวก็เลยคิดว่าคงติดจากลูกแหละ ก็เลยเอายามากิน เอายาพารามากิน แล้วก็ไลฟ์สดต่อ ไลฟ์สดตอนประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ เท่าที่จ๋าจำได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ไลฟ์ลูกก็มาเล่นด้วย ก็มาไอ้นี่ แต่ลูกก็ยังอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ คือยังเศร้า ยังซึม ยังไม่เล่น ไม่อะไรเลย ก็เอายาให้ลูกกินปกติ ก็ไม่ได้คิดว่าลูกจะเป็นอะไรมาก จ๋าก็เริ่มไอมากขึ้นก็เพื่อนๆก็ได้บอกจ๋าอยู่นะว่า ไอแล้วลงไลฟ์เถอะ ไอมากแล้ว จ๋าคิดว่า โอ้ย เป็นหวัดธรรมดาไม่ได้เป็นโควิดหรอก เพื่อนบางคนเขาก็บอกว่า เป็นใช่ไหมนี่ บอกไม่เป็น ไม่ได้เป็น ทีนี้ <coughs> จ๋าก็ไอมากขึ้นเนาะจ๋าก็เลยหยุดไลฟ์หยุดไลฟ์เสร็จปุ๊บจ๋าก็เอายามากิน เอายากินปุ๊บจ๋าก็มานอนพัก นอนนอนพัก พอนอน นอน นอนหลับจนแบบชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงค่ะเพื่อนๆจ๋าก็รู้สึกแบบ มันเหนื่อยมันเพลียมากๆแล้วมัน มันเวียนหัวลุกไปเข้าห้องน้ำมันก็เวียนหัว ก็เลยแบบ มาพักที่เตียงต่อก็เลยส่งข้อความไปหาแฟนบอกว่า เลิกงานแล้วอ่ะซื้อที่ตรวจโควิดมาตรวจ ให้ฉันหน่อยได้ไหมเหมือนฉันจะเป็นนะ แฟนก็เลยว่าได้ได้ ทีนี้พอจ๋าทุยโทรคุยกับแฟนเสร็จใช่ปะ ก็เลยไปหาอะไรกิน เพื่อนๆรู้เปล่าพอจ๋าไปกินใช่ปะกิน ตอนนั้นจ๋าน่าจะ ยำปลากระป๋องจ๋ายำปลากระป๋องกิน ไม่มีรสชาติอะไรเลยยำปลากระป๋องไม่มีรสชาติไม่มีอะไรก็เลยแบบ ใช่แล้วแหละแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไร พอแฟนเลิกงานมาก็ ตรวจ ก็ตรวจ ขึ้นเลยเพื่อนๆขึ้นเลยสองขีด ขึ้นเร็วมากเลย ทีนี้พอ ขึ้นสองขีดปุ๊บก็เลยตรวจลูกด้วย ลูกก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้แฟนก็เลยบอกว่า ฉันโทรไปถามอัน บอสก่อนนะว่า ครอบครัวเป็นอย่างเงี้ยฉันไปทำงานได้ไหมบอสก็เลยว่าถ้าเธอยังไม่มีอาการน่ะก็ไปทำงานได้พรุ่งนี้ แฟนก็เลยบอกว่า ถ้างั้นฉันไปนอนอีกห้องนึงนะคืนนี้เธอนอนกับลูกที่นี่แล้วกันฉันไปนอนอีกห้องนึง แฟนจ๋าก็เลยไปนอนอีกห้องหนึ่ง แต่ว่าราวๆกลางดึก เที่ยงคืนตีหนึ่งจ๋าได้ยินเสียงแฟนลุกไปหายากินแล้วก็ เขาไอ แล้วเขาก็เข้าห้องน้ำ <coughs> หลายรอบมาก <coughs> จ๋าก็เลยคิดอยู่ว่าแฟนคงเป็นแน่แล้วแหละ พอตอนเช้ามาหกโมงแฟนเขาลุกมาเคาะที่ประตูห้องบอกว่า สงสัยฉันจะเป็นแล้วแหละเป็นไข้ขึ้นทั้งคืนเลย สามสิบแปดกว่า อ๋อจ๋าจะเล่าย้อนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนที่จ๋าเป็นวันจันทร์เนาะจ๋าก็หนาวสั่นเนาะ พอตอนเย็นมาหนาวหนาว หนาวมากๆเลยค่ะ หนาว หนาวแบบใส่เสื้อสองสามชั้นอะ ใส่เสื้อแบบหนาๆสองสามชั้นก็ยังเอาไม่อยู่หนาวถึงกระดูกเลย ห่มผ้าสองสามชั้น กินยาพาราอะไรก็เอาไม่อยู่นะคะ ทีนี้พอแฟนก็เป็น แฟนก็เลยไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันอังคาร วัน วันอังคาร เช้าวันอังคาร แฟนก็ไม่ได้ไปทำงาน เราก็กองกันอยู่สามคนที่บ้าน ทีนี้จ๋าก็เลยลุกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ลุกแม้แต่ไปเข้าห้องน้ำก็หน้ามืดเวียนหัว แต่แฟนยังไม่ค่อย อาการยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่จ๋านี่อาการคือหนาวสั่น กินยาแก้ไข้ก็เอาไม่อยู่ แล้วก็ไอ เจ็บคอ เจ็บคอนี่เจ็บมากๆเลย แต่ว่าไอไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเจ็บคอเจ็บมาก แล้วก็คืนวันอังคารน่ะจ๋านี่ไข้ขึ้น สามสิบแปด กว่านะคะ ไข้ สามสิบแปด กว่าจนเกือบ สามสิบเก้า อ่ะ สามสิบแปดจุดเจ็ด ทีนี้แฟนก็เลยเอาน้ำอุ่นให้กิน เอาน้ำอุ่นมากินแล้วก็นอนห่มผ้า แต่เพื่อนๆคะ เป็นโควิดนี่ กินยาแก้ไข้มันก็ไม่ลดนะคะ ไข้ไม่สางไม่อะไรเลย ไม่ลด ถ้า ถ้ามันจะสางมันสางเอง ถ้าเราไม่กินยา ถ้าเราไม่ ไม่กินยาคือ <coughs> มันก็ยิ่งแต่จะเป็นหนัก จ๋าคิดว่านะ แต่ว่าจ๋ายังขนาดไม่มีไข้ เวลาไม่มีไข้ เวลาวัดไข้ดู สามสิบหก สามสิบเจ็ด อย่างเงี้ย จ๋าก็ต้องกินไว้ก่อน เพราะว่าเวลามัน มันหนาวนี่มันหนาวแบบ มันไม่ใช่หนาวปกติอะ มันหนาวถึงกระดูก บางคนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรมากหรอก ฉีดวัคซีนแล้วคงไม่หนัก แต่บางคนเขาไม่ บางคนเขาก็ไม่แบบเป็นหนัก บางคนเขาก็ไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ แต่สำหรับจานี่หนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวตามกระดูก ปวดมากๆ ปวดเหมือนกับมีตัวอะไรมากินน่ะจ๋าบอกไม่ถูกเนาะ แล้วก็มีอยู่พอวันพุธ วันพุธจ๋าก็เริ่มเริ่มเบาหน่อย คือเบานี่คือแบบไม่ค่อยหนาวสั่นเหมือนสองวันก่อน คือเบานี่คือแบบ อ่า มันไม่หนาวสั่น คือตัดออกไปนี่ไม่หนาวสั่นละ แต่จะปวดเนื้อตามเนื้อตามตัว แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็ไอ แล้วก็เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแบบเพลีย ลุกไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้จะลุกไปเข้าห้องน้ำ วันพุธจะลุกไปเข้าห้องน้ำ ทีนี้จ๋าก็สังเกตเห็นที่ขา สังเกตเห็นที่ขามันเหมือนคนเป็นกากอะ คนเป็นกากเกลื่อน เป็นจ้ำๆ เป็นจ้ำๆสีขาวเต็มไปหมดเลย จ๋าก็เลยลองเรียกให้แฟนไปดู แฟนมาดู แฟนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอก น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากโควิดอะแหละ ฉันอ่านใน Google มา ทีนี้จ๋าก็เลยรู้สึกว่ามันคัน คันเต็มตั้งแต่เอวลงไป คัน ทีนี้ลูบ พอดีจ๋าลูบ ลูบไปที่ไอ้ขา มันก็เห็นเป็นผื่น เป็นแบบเหมือนลมพิษอะค่ะ ผื่นเต็มเลย ผื่นเต็ม แล้วก็มีอาการคัน คัน ก็เลยมา มานอนที่ มานอนที่เตียง ก็ยิ่งแต่คัน คันมากเลยนะคะ จ๋าก็เลยแบบเอาผ้าเนี่ย พยายามถูแบบ พยายามจ๋าพยายามไม่เกา เพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนตุ่มใสๆอ่ะ ใสๆเล็กๆ จ๋าพยายามไม่เกา คือเอาผ้ามาถูๆเอา แต่ <coughs> อาการเหนื่อยก็ยังเป็นเหมือนเดิม ทีนี้พอจ๋ามานอนสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกเหมือนปวดท้อง ทีนี้ท้องเสียตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ คือแต่ แต่ว่ามันท้องเสียไม่หนักเนาะ มันแค่สองครั้งเอง คือแบบถ่ายเหลว คือหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้อันจ๋าก็เลยแบบคิดอยู่ว่า ใครที่บอกว่าเป็นโควิดแล้วมันไม่หนัก ไม่ใช่เลยนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่บางคน แต่ลูกกับแฟนจ๋านี่ จะไม่เท่าไหร่นะคะ ลูกสาวนี่คือจะเหมือนเป็นหวัดธรรมดาเลย คือจะไม่มีอาการอะไรมากมาย แต่แฟนของจ๋านี่ ตอนที่จะอัดคลิปอยู่นี่เขาก็ยังไข้อยู่นะคะ ยังมีไข้อยู่วันนี้ วันพฤหัส แต่สำหรับจ๋าก็เริ่มเบาหน่อย คือไม่ไข้ไม่มีไข้สูงแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหนื่อยแล้วก็ลมพิษก็ยังเต็มตัวนะคะ ผื่นคล้ายลมพิษ แล้วก็กินข้าวกินอะไรก็ยังไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีรส มันไม่มีอะไรเลย รู้สึกแบบ มันบอกไม่ถูกอะ มันจะเจ็บหน้าอกเป็นบางครั้ง เจ็บหน้าอกเป็นบางครั้ง มัน มันบอกไม่ถูกอะ อาการมัน มันเจ็บแบบจี๊ดจี๊ดใต้ ใต้ราวนมอะค่ะ มันเจ็บ แต่ว่าหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรที่ว่ามันแบบหนักๆก็ให้รีบโทรมา เพราะว่าป่วยที่นี่น่ะ เขาไม่ให้เราไปโรงพยาบาล เขาให้เรารักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยที่ว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ อยู่ที่นี่เราต้องรักษาเองอยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดว่าเรานอกจากกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล คลิปนี้จ๋าก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ ที่จ๋าเป็นนะคะว่ามันเป็นยังไง แต่สำหรับเพื่อนๆ บางคนที่เคยเป็นแล้วอาจจะไม่ได้มีอาการเหมือนที่จ๋าเป็น มันก็แล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะ สำหรับจ๋านี่ถือว่าหนักมากๆเลยที่จ๋าเคยป่วยมา <coughs> ถึงขนาดตอนนี้ก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ยังเหนื่อย จ๋าก็ไม่รู้ว่าอีกกี่วันมันถึงจะหาย ไอ ยังไออยู่ ยังมีไข้อ่อนๆ แต่ว่ากินอะไรไม่ได้เลยนะคะ จ๋าก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้มากๆ คลิปนี้จ๋าก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ